สวัสดีจ้า พบกับช่อง Ying Kob Lunla เราเปิดแมสกัน เงี้ยวตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาเพื่อนๆมาเที่ยวแคมรินนี่สวยงามค่ะ โล่งเลยอ่ะโอ้โหไม่มีอะไรขวางกั้นเลย สวยมาก แคมริน ก่อนที่เราจะไปเดินเล่นในแคมรินเรามารู้จักเส้นทางแคมรินกันก่อนจ้าว่าจะเดินทางมาแบบไหน เราก็จะเปิดที่ map metro นะคะ มาที่ metro นี้นะคะ3สีนี้เลยสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียวแต่เราจะออกสีแดงเอาฮอตมิเลียตนะคะ นี่ค่ะออกสีแดงตรงนี้เลย metro สีแดงมันจะใกล้ที่สุดในไปแคมริน ถึงแล้วจ้าเอาฮอสมิเลียตนะจ้าถึงแล้ว metro นี้ค่ะ เราก็เดินออกไปเลยค่ะออกที่ประตูที่6แล้วก็ประตูที่7นี่นะคะ มันจะมีทางออกไปทางที่ ห้างได้ด้วยนะพวกเราจะเรียกกันว่าคนไทยจะเรียกว่าห้าง OXO นะคะก็ขึ้นไปเลยถ้าซ้ายมือจะไปห้างนะคะแต่เราออกนี่ค่ะ ออกประตูที่6หรือประตูที่7ได้ นะคะเราก็เดินออกไปเลย ออกประตู6ประตู7นะคะซับซ้อนนิดนึงนะคะขึ้นไปเลยค่ะ นี่ขึ้นไปแล้วก็ดูลูกศรเลยว่าจะไปประตูที่6หรือประตูที่7นี่ก็เดินไปเลยค่ะขวามือก็จะเป็นห้างแล้วก็ทางลงเมโทรได้อีกนะคะ แล้วก็เดินไปเลยจ้า นี่ซ้ายมือถ้าตรงไปเนี่ยจะเป็นประตูที่7แต่เราจะออกประตูที่6ค่ะนี่แล้วก็ออกขึ้นไปเลยค่ะขึ้นบันไดไปก็จะ โผล่ขึ้นมาเลยนะคะประตูที่6เมื่อเพื่อนๆเดินขึ้นมานะคะด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นโฟร์ซีซั่นนะคะโรงแรมใหญ่นะคะโรงแรมเก่าแก่ ที่อยู่ติดกับแคมรินเลยนะคะหน้าแคมรินเลยนะคะส่วนด้านขวามือเราก็จะเจอห้างนะคะห้างใต้ดิน เพื่อนๆคนไทยเราชอบเรียกว่าห้าง OXO นะคะมี สรรพสินค้ามากมายเลยนะด้านใต้ดินนี้นะคะมีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราเดินตรงเข้าไปแล้วกันนะคะอันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าจตุรัสแดงจ้า เมื่อเพื่อนๆเดินตรงเข้ามานะคะเพื่อนๆก็จะได้พบกับพิพิธภัณฑ์นะคะตั้งตระหง่านอยู่เลยนะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีตึกสีแดงสีแดงเข้มนะคะ มีความสวยงาม นะคะเดินตรงไปทางเข้าประตูนะคะก็จะเจอนี่ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของสหภาพโซเวียตนะคะเริ่มต้นที่นี่นะคะเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะคะใครๆมาก็จะนิยมเอาเหรียญนะคะก็มาโยนนะคะ มีนักษัตรต่างๆอยู่ตรงนี้ว่าโยนจะได้ไหมแล้วก็ส่วนมากคิดว่าจะได้กลับมาที่นี่อีกนะคะอันนี้ก็คือความเชื่อของ คนที่มาเที่ยวแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ในการถ่ายรูปแล้วก็โยนเหรียญกันนะคะตรงนี้ตรงหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินประตูเข้าไปเที่ยวกันด้านใน กันเลยในจตุรัสแดงจ้ะ จ้าเราเดินประตูเข้ามานะคะ สุดลูกหูลูกตาสวยงามมากๆเลยเดินเข้าไปแล้วนะคะ เมื่อเดินเข้าไปด้านขวามือเราก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ของจตุรัสแดงนะคะมีเราไม่ได้เดินเข้าไปเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะไม่ได้เปิดให้เราได้เข้าชมนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาซ้ายมือเนี่ยคะจะมีโบสถ์นะคะตรงนี้ก็เรียกว่าโบสถ์คาซานนะคะสวยงามมากๆแล้วก็ใครๆมาก็จะทำความเคารพกราบไหว้กันตรงนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าโบสถ์คาซาน ตรงนี้ก็จะเป็นห้างกุมนะคะเป็นห้าง ที่เก่าแก่มานานนะคะอยู่คู่กับจตุรัสแดงนะคะห้างกุม เดินตรงไปข้างๆนี่ก็จะเป็นถนนที่มีร้านค้าต่างๆมากมายนะคะประดับประดาด้วยความสวยงาม ของไฟตลอดสายในการที่เราเดิน เที่ยวเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเดินเข้าไปก็ ลองเข้าไปชมได้นะคะ ขวามือก็จะเป็น กำแพง ป้อมปราการของพระราชวังแคมรินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ จตุรัสแดงนะคะ มีป้อมปราการของแคมริน โหเขาจัดด้วยสวยงามมากๆนะคะเหมาะเจาะจริงๆนะมีห้างกุมอยู่ด้วยนี้นะคะ Red Square หรือจตุรัสแดงนะคะอยู่ใจกลางเมืองของมอสโก เมื่อก่อนเนี้ยอดีตเคยเป็นตลาดให้กับผู้คนได้มาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันนะคะแต่ มีการเปลี่ยนผันมาเป็นสวนสนามของกองทัพเพื่อแสดงแสนยานุภาพของทหารนะคะในยุคของสหภาพโซเวียตที่รุ่งเรืองและปัจจุบันนี้นะคะยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะให้นักท่องเที่ยวได้มาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็ยังมีวิหารนี่ค่ะวิหารนี้เขาเรียกว่าวิหาร เซนต์บราซิลนะคะ เป็นมหาวิหารที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตำนานก็มีเล่าอยู่เหมือนกันนะคะว่าเล่าขานกันมาว่า พระเจ้าอีวานที่4เนี่ยทรงพระทัยและหลงไหลในความงามมากๆเลยของเซนต์บาซิลนะคะ และได้มีการควักลูกตาของสถาปนิก นะคะออกนะคะเพื่อไม่ให้ไปสร้างที่อื่นนะคะ ในโบสถ์เซนต์บาซิล โบสถ์เซนต์บาซิลเนี่ยใครได้มาก็จะต้องได้มาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะเพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์เลยนะคะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นที่ภาพจำว่ามาที่นี่ก็คือ ต้องมาถ่ายตรงนี้นะคะคนไทยจะเรียกว่าโบสถ์หัวหอมนะคะหรือโดมหัวหอมนี่เองนะคะโบสถ์เซนต์บาซิลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปแคมรินนะคะเดี๋ยว พวกเราจะขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าไปถ่ายรูปกันนะจ๊ะ ฝากรูปภาพไว้เพื่อนๆดูจ้า ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ